พี่น้องลืมกันหรือเปล่า โควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้ง พี่น้องคนไทย พร้อมใจช่วยกันระวัง จะกินจะเดินจะนั่ง เว้นระยะห่างให้มันพอดี กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนครเดิฐ อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยที่เคารพรัก ในขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักในประเทศไทยอีกครั้ง นายกอดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่วมมือ ร่วมใจ ปฏิบัติตามมาตรการและคำสั่งอย่างเคร่งครัด โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ซึ่งตอนนี้หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ หกพัน ถึง สองหมื่น บาท เพื่อลดการแพร่ระบาด เราควรล้างมือบ่อยๆ ล้างมือให้สะอาด รักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ดูแลและควบคุมสุขอนามัย ภายในบ้านของตัวเอง รับประทานอาหารที่ปรุงสุก สะอาด ถูกสุขอนามัย ไม่เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง หรือสถานที่แออัด หากไม่มีเหตุจำเป็น ขอให้อยู่ในที่พักอาศัย เพื่อลดความเสี่ยง ทั้งการกระจายและได้รับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัว ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก นายกอดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ พร้อมทีมบริหาร สมาชิก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร และเจ้าหน้าที่ทุกคน มีอาการปวดหัวไอแห้งๆ ตาแดงๆ อีกทั้งผื่นขึ้น มีน้ำมูกไหลไข้ซึม อย่าลืมอย่าลืมต้องไปหาหมอ โควิดระบาดรอบสาม ขอบอกย้ำร้ายแรงกว่าเก่า แพร่เชื้อไวตายแน่พวกเราละถ้าไม่ป้องกัน สวมหน้ากากอนามัยนะครับ โควิดนะครับ ครับครับครับกลับมาแล้วครับ ครับครับครับขอบอกให้ทราบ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 สวมหน้ากากอนามัย ก่อนออกจากบ้าน กาดอย่าตกจากใจนายก กาดอย่าตกปลอดภัยจากโรค โรคโรคโรคด้วยความห่วงใย พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเป็นรอบที่สาม มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังตัวท่านเอง ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน รักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สอง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารดิบ ล้างมือด้วยการฟอกสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ สาม ไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ไอ จาม หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด สี่ ไม่นำมือมาสัมผัสตา จมูก ปาก ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น ห้า สังเกตคนรอบตัว และระมัดระวังตัวท่านเอง หากมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ หรือมีไข้สูง ให้รีบไปพบแพทย์ทันที โอกาสนี้ขอขอบคุณ บุคลากรทางการแพทย์ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และอสมทุกคนที่ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก นายกอดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ
โทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาน้องมะเร็งมักปะน้องปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ กินต้องกินร้อนช้อนกลางด้วยนะเธอ มืออย่าจับจมูกปากตาด้วยนะเออ ระวังจะติดโควิด สิบเก้า
ขอบคุณพี่น้องประชาชน ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ แพทย์ พยาบาล อสม และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในการป้องกันเป็นอย่างดี โรคโควิด สิบเก้า คงอยู่กับเราไม่นาน ถ้าพวกเราพร้อมใจกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของสบค
ไปทางไหน จำไว้ถ้ามีคนมา ด้วยความรักให้สวมหน้ากากอนามัย โควิด สิบเก้า พวกเรานั้นป้องกันได้ เจ็บป่วยเป็นไข้ ต้องไปหาหมอทันที
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลนครเดิฐ อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยที่เคารพรัก ในขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักในประเทศไทยอีกครั้ง นายกอดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่วมมือ ร่วมใจ ปฏิบัติตามมาตรการและคำสั่งอย่างเคร่งครัด โดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ซึ่งตอนนี้หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ หกพัน ถึง สองหมื่น บาท เพื่อลดการแพร่ระบาด เราควรล้างมือบ่อยๆ ล้างมือให้สะอาด รักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น ดูแลและควบคุมสุขอนามัย ภายในบ้านของตัวเอง รับประทานอาหารที่ปรุงสุก สะอาด ถูกสุขอนามัย ไม่เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง หรือสถานที่แออัด หากไม่มีเหตุจำเป็น ขอให้อยู่ในที่พักอาศัย เพื่อลดความเสี่ยง ทั้งการกระจายและได้รับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัว ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก นายกอดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ พร้อมทีมบริหาร สมาชิก กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร และเจ้าหน้าที่ทุกคน
ล้างมือทั้งตำบล บอกทุกคนวันละหลายหลายครั้ง
ต้องกินร้อนเฝ้าระวังและต้องล้างมือด้วยเจลพวกเรา ล้างมือทั้งตำบล
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเป็นรอบที่สาม มีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังตัวท่านเอง ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน รักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร สอง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารดิบ ล้างมือด้วยการฟอกสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ สาม ไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ไอ จาม หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด สี่ ไม่นำมือมาสัมผัสตา จมูก ปาก ไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น ห้า สังเกตคนรอบตัว และระมัดระวังตัวท่านเอง หากมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ หรือมีไข้สูง ให้รีบไปพบแพทย์ทันที โอกาสนี้ขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และอสมทุกคนที่ร่วมกันทำงานอย่างเต็มที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก นายกอดุลขวัญนาค นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนครเดิฐ
ใส่แมสและหมั่นล้างมืออีกอย่างก็คือและช่วยกันคัดกรอง เว้นระยะกันอย่างถูกต้องช่วยกันปกป้องดูแลตัวเอง โควิดกำลังระบาดหนัก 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 กินร้อนช้อนคนละคันหมั่นล้างมือและก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชน ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ แพทย์ พยาบาล อสม และเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในการป้องกันเป็นอย่างดี โรคโควิด สิบเก้า คงอยู่กับเราไม่นาน ถ้าพวกเราพร้อมใจกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของสบค
ตาแดงๆมีผื่นขึ้นโปรดจำไว้ อีกทั้งมีไข้บางคนไม่แสดงอาการ ปวดเนื้อปวดตัวไอแห้งแห้งไข้หนาวสั่นรีบหาหมอเร็วฉับพลันต้องช่วยกันป้องกันพวกเรา